ชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร วัดสามัคคีธรรมบ้านหัวฝาย สุดยอดเสน่ห์อัตลักษณ์ ชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อย่างยั่งยืน บวรออนทัวร์ ชุมชนคุณธรรม วัดสามัคคีธรรม บ้านหัวฝาย หมู่ที่ 2 ตำบลปอแดง อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ห่างจากจังหวัดขอนแก่น 77 กิโลเมตร เป็นชุมชนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยปัญญา สร้างความเข้มแข็งจากภายใน เป็นสังคมที่เกื้อกูลแบ่งปัน เน้นการพึ่งพาตนเอง และรวมกลุ่มอย่างมีพลัง โดยส่งเสริมการนำพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน ราชการ ชุมชนคุณธรรม วัดสามัคคีธรรม บ้านหัวฝาย ได้ขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมด้วยพลังบวร ด้วยการนำทุนทางวัฒนธรรมของชุมชนที่มีความงดงามทางศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต วิถีพอเพียง ผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญา โดยเฉพาะการทอผ้า มาเป็นเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนชุมชน สร้างรายได้จากสินค้าและบริการทางวัฒนธรรม ทำให้ชุมชนอยู่ดีมีสุข
กลุ่มทอผ้าไหมเนี่ยเน้นให้สมาชิกเลี้ยงไหมเอง 80% เราจะไปเลี้ยงแล้วก็สาวด้วยมือ คนในชุมชนถ้ามีกลุ่มชุมชนมันต้องเกิดรายได้ นอกจากเกิดรายได้แล้วมันก็ยังจะต้องทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น เกี่ยวกับสวัสดิการชุมชนนะคะ เกิดแก่เจ็บตายเกี่ยวกับทุนการศึกษาลูกหลานเลยโยงไปถึงโรงเรียน เราก็เป็นกลุ่มอาชีพเราก็มีพลังที่จะไปทำความสะอาดวัด ไปทำความสะอาดโรงเรียน บริจาคเงินกองทุนต่างๆ ที่เรารวมพลังกันเลยคือพลังทำได้ทุกอย่าง
ชุมชนหัวฝายของเฮาเนี่ยเป็นชุมชนที่ใหญ่นะครับ แล้วก็การปกครองเนี่ยเขาใส่กฎของชุมชนนะครับ เช่น ประเพณีฮีต12คอง14ประมาณนี้นะครับ เวลามีกิจกรรมต่างๆ ในหมู่บ้านเขาจะมีการประชุมกัน คือซอยกันคิดซอยกันทำคนในชุมชนนี่ก็มีความสามัคคีนะครับปองดองรักใคร่กัน โดย นำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวมาใส่ นะครับ มีการถ้อยทีถ้อยอาศัย พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
ความประทับใจแรกที่เราจะได้พบที่ชุมชนบ้านหัวฝาย เมื่อเรามาเยือนหมู่บ้านแห่งนี้ นอกจากเราจะได้เรียนรู้กระบวนการทอผ้าไหมแบบครบถ้วนทุกขั้นตอนแล้ว ท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ล้อมรอบด้วยทุ่งนากว้าง ไม่ไกลจากหมู่บ้าน นักท่องเที่ยวสามารถดื่มด่ำกับธรรมชาติของวนอุทยานภูหัน ภูระงำ และยังคงสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้และโขดหินสวยงาม ประหนึ่งมีใครมาจัดวางไว้ เดินป่ากันเหนื่อยแล้ว กลับออกมาก็มีอาหารอร่อยตำรับอีสานรอเราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำต้มยำไก่บ้าน ปลานึ่งแจ่ว และอาหารที่ได้มาจากการเลี้ยงไหมนั่นคือ ดักแด้ทรงเครื่อง เมื่ออิ่มท้องก็นอนพักกันสักคืนที่โฮมสเตย์บ้านหัวฝาย ที่เตรียมไว้รับรองนักท่องเที่ยวอย่างเพียงพอ ก่อนจะกลับ อย่าลืมซื้อหาผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย ผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยได้รับการส่งเสริมต่อยอดจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ทั้งผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมมัดหมี่ลายแคนแก่นคูน ซึ่งเป็นลายประจำจังหวัดขอนแก่น ผ้าไหมสีพื้น ผลิตภัณฑ์จากผ้าไหม ผลิตภัณฑ์จากรังไหม ชุมชนพร้อมให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือน ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสกับหมู่บ้านหัตถกรรมโลกแห่งผ้ามัดหมี่ และเราพร้อมที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดี ต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่ชุมชนคุณธรรม วัดสามัคคีธรรมบ้านหัวฝาย อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น